งไงเมียลูกกูนี่
กินนั่น มาม่า เอาอีกบอก กินอะไรก็กินด้วย มันก็ใส่อัน กลับหน้ากลับหลังว่าอาบน้ำเลยป้าจะท้องไหมแม่กินอีหยังไงวะ ป้าไหนดมดู อ๋อจะบอกมัน หอมใช่ปะ ก็ใส่อีกใส่กระโปรงอะไรกลับหน้ากลับหลัง ใส่กางเกงในอยู่ขาแหล่ๆ เอาไหม เอาอีกไหม เค้กสิลูก มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเด้อ ก็ไม่รู้ว่าจะกินอะไร <laughs> กินอันนี้แหละ ง่ายๆ กินยังกะแล้วเนาะพี่น้อง อิ่มแล้วบอกคนสวย
โอ้ย เดี๋ยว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  เอาเก่งอยากเจอคนจริงใจ
บ้า
มีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
มาพี่ลูก มานั่งนะแม่มาลงมา เร็วเป็นคนเก่งเร็ว
จริง
ใส่กระโปรง
ผงชูรสคุณแม่ไปไหน
ของชูรสห่อข้าวบ้าน
มีแต่ยังไม่เปิดอันนี้นะ
อันเก่าไปแล้ว
เปิดเลยใช่ไหม
เอาเปิดแล้วดูไง มาดู มีหลอกด้วย ผีตาโป๊ด้วยเหรอ ผีหลอกให้มาหา มาละ
มีหลอกนะลูกนะ อย่าออกไปนะ รสดีด้วย รสดีด้วย รสดีต้องเข้าตู้เย็นไว้เลยพี่น้อง เพราะว่าถ้าบ่เข้าตู้เย็นนะมันเป็นก้อน โอ้ เข้มแล้วเนาะ ทั้งรสดีทั้งซอสนะครับ ก็จะจ้างหัวใจพี่น้อง
มานี่มานี่ จะไปนะมาเล่นนะสิปัดกัน เบิ่งกระโปรงมันคือเป็นอันนี้ในถามนะ มันคือหันหน้าหันหลังถึงหันตูดบ่ยุบ โอ้ย มันท้องมันใหญ่มากเลย โอ้ ใส่ข้างหน้าไปข้างหลัง โอ้ อินเทรนด์ใหม่แล้วพ่อใส่ให้ลูกแบบนี้เหรอ ฮะ
แบบนั้นแหละ
เอาข้างหลังไปข้างหน้า โอ้ย ท้องตึงยังเลย ให้ดูสิ โอ้ อิ่มแล้ววะ อิ่มแล้วเหรอ
ควาย
ฮะ
ควาย
อะไรควาย ฮะ อะไรควาย ท้องนี่นะ
ควาย
โอ้ ท้องเป็นควาย พูดไปทั่ว
ไม่ ควายมันท้องใหญ่เนี่ย
เหรอ โอ้ ไม่ให้อิ่มได้ยังไงเนาะ กินมาม่านะแม่พี่น้องเอ้ย กินลวดกันเลย แค่นั้นกิน อิ่มแล้วก็เป็นพอ เดี๋ยวนี้มะนาวเขากินเก่งแล้วพี่น้องเอ้ย
ก็จะจามหัวใจ
ไม่ต้องห่วงเรื่องกินแล้ว
ฮะ เฮ็ดพ่อยากกันนะเนี่ย จะได้ทำ เดี๋ยวก็ล้างมือ เดี๋ยวนี่ก็ให้เขาเนี่ยเขาเจ็บก่อน โอ้ย หอมมากเลย แซ่บ ข้าวก็สิอุ่นบ่ ข้าวดำข้าวดำ
อุ่นนี่ก็ขึ้นเนาะ เขาจะกินข้าวดำ เขาบอกตรงเขากินบ่แล้ว มันก็แซ่บอยู่นะ
ได้ 4 นาทีแล้ว
มันเอาไปแล้ว กินข้าวดำบ่แล้วพี่น้องเอ้ย วุ้นเส้น ต้มวุ้นเส้น ปวดแขว กินแต่น้ำพี่น้องเอ้ย อากาศมันเอา
แซ่บป่ะแม่ ใน7 นาที
แซ่บ กินแบบนี้ก็ยังกินไข่หนึ่ง
แม่ไอ้นี่ข่อยนะ มันมีน้ำมันในนี่เด้คนที่ว่าข่อยสกปรกอยู่บ่นี่
ย่างไปโลดนะ ว่าแล้วก็สร้างหัวเขาล่ะ เขาไม่ได้กินน้ำเฮา
มันสะอาดอยู่บ่ล่ะ
เออ เคยล้างเมื่อวานนี่
มันน้ำมันลงหลายเนาะ
สกปรกเขาก็บ่ได้กินน้ำเฮา นี่คือว่าอย่างสร้าง เขาสะอาดเนี่ยก็บ่ได้กินน้ำเฮา
ย่านไปตุ้ยนะ
โอ้ย ข่อยบ่สบาย ข่อยเจ็บไปเบิดหลัง ข่อยแอวข่อยเจ็บเบิดพี่น้องเอ้ย ไปตัดหญ้าก้มเงยก้มเงยแฮงเจ็บตื่ม
นี่เครื่องอบก็ดีเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดให้แนวกินงามแหม บ่ค่อยไหม้ โอ้ ไก่อร่อยมาก
พ่อใหญ่จะกินข้าวกันยัง
เอาอยู่ต่ำ
เจ้าจะกินคู่มือเนาะจำเนาะ
เอามันจะกินครับวันนี้เด้ที่เข้ากันตำมันก็เลยมันที่เข้า
เจ้าผู้เบื่อบ่เคยเห็นเจ้ากินคู่มือคู่มือ
เฮ้ยมื้อนี้ท่านได้กินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
ว่านก็จำ
ว่า
ก็กินบ่ได้ดอกพี่น้อง
ไม่เคยกินยังไงกินแล้วพี่น้อง
ข่อยอยากกินผัก จะกินพวกหนึ่งผักลวกผัก
ครบรอบนี่เราจะไปแช่น้ำเลยไปตลาดมื้ออื่นเช้า
ถ้วยเต็มเฮือนเลย กรุณาล้างด้วยนะ
10 เลยเด้
พรุ่งนี้นะกรุณาล้างนะ เออ
แต่จะกินโชว์ไปก่อนใช่ไหม
เขาก็กินอยู่นี่แล้ว
แต่ว่าปานคงเนี่ยน้ำมันต์ปานไหนเราไปเตรียมไว้แล้วปานงานคอยฟานตอนมันไปกิน แล้วก็ทำนี่วะ เขียนเรียนหมดเลยไง
แล้วในตู้เต็มอยู่ เบิดตั้งในถุงอ่ะ มะเขือเล่น มะนาว
ยังสามลูกเนี่ยครับ
ยังอยู่อีกถุงหนึ่ง ข้อยซื้อมาใหม่อีก
โอ้ย สามลูกก็ใส่ถุงอีกแล้ว
เบิ่งดูอยู่ลุ่มอ่ะ
ยัง
ยังบ่
ยังหลายอยู่ เราก็ใส่สามลูก
เอาล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้พอ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ